หมามีหมามีเมลอยากไปโรงเรียนเหมือนพี่ๆอ่ะ
ชูก้าด้วยครับ
ม้าได้ยินไม่ผิดใช่ไหมหึ
ไม่ผิดค่ะ
งั้นไปกัน
เมลเพิ่งรู้ว่าหมามีชุดนักเรียนเยอะเลย
ม้ารู้ไงว่าหนูๆของม้าเนี่ยอยากไปโรงเรียน
ชูก้าอยากลองแล้วครับ
ถ้าเราสองคนไปโรงเรียนจะเป็นยังไงนะ
ม้าว่านะคุณครูคงปวดหัวแหละ
หมามีอ่ะชูก้าไม่ได้ซนเลยนะคะ
<laughs> หมามีเชื่อดีไหมนะ
ชูก้างอนหมามีได้ไหมอ่ะ
ถ้าพี่ชูก้างอนหมามีหมามีไม่ให้กินขนมนะ
งั้นไม่งอนละ
เห็นแก่ของกินนะเราอะ
ก็ขนมกับชูก้าเป็นของคู่กัน
มาให้ม้าถ่ายรูปลงไอจีให้พี่ๆเขาดูหน่อย มีพี่ๆเขาคิดถึงเราสองคนนะ
จริงเหรอครับ
หมามีอัดวิดีโอเลยค่ะ
โอเคได้เลย
สวัสดีค่ะพี่ๆ คิดถึงเราสองคนอยู่ใช่ไหม
ชูก้าก็คิดถึงพี่ๆนะครับ
เมลคิดถึงพี่ๆมากเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้เมลก็อยากเล่นกับพี่ๆมากเลย
ที่เห็นเราสองคนใส่ชุดนักเรียนกัน เพราะเราสองคนอยากไปโรงเรียนกันครับ
ไปโรงเรียนต้องมีเพื่อนใหม่เยอะมากๆแน่ๆเลย พี่ๆว่าไหมคะ
พี่ๆครับชูก้าได้เวลาไปกินขนมแล้ว
เฮ้อ ตลอดเลย
หรือเมลจะไม่กิน
กินสิกินสิ นั้นไปกันดีกว่า
อ้าว ลาพี่ๆกันก่อน
บ๊ายบายค่ะพี่
บ๊ายบายครับพี่ๆ
แสบเอ้ย
私の中のあなたほどあなたの中の私。